เราจะแซนด์วิชพิซซ่านะจะนั้นทุกนายอยก่แ,แซนด์วิชพิซซ่านะเจ,จเ,เจ้าของน้อยย่อขนมปังเนอะเจ้าเปล่าแดดขนมปังนะ,ะน,งนะเจจะน้อยยอมายองเนสของน้อยย่อซอสมนะเขือเทศนะจะน้อยจะยชีสเนอะของน้อยอชีสนะเ,สนะเจจะน้อยจะยัดเนื้อยูนี่ยนะจะน้อยจะย่อปูอัดนะของน้อยย่อไส้กรอกนะรเนอะเจ อ,มอ่มูยนตลดจะหอมิจาจะกนดนอเจย้น่ยีนอยุีจะนนื่อจะอยู่อยู่เดี๋ยวนเจ้าน้อนะจ,ะนนจะกูตุ้มาลา,น,น,ลามน้อนะลาได้แดงเมเมดีหนอหน่ะลายได้แดเยียดเมเมดหนอเจ้ากูหยวนเราไปใช้น้อเฮียอ้วนิจานะน,นะเนเจอยู่มวจะขนมปังล้วนะขนมปังน้อนเจม้วจอซอสมะเขือเทศเจะซอสมายองเนสเรจะทาจ้ะนะดีนอนะจ,ะจะาถถา้นอเจ้ามะเขือเทศเนยจะม้ทานาอจ้านะ ทาทาซอสก็คือเทสเจนะตาเจอยู่นทาทาขอนอนนะขอนี่มาย่งเนสเนอเจมงมายองเน็จาะอทาทียอย่ายุ่ซีอย่ามายองเน้ตาเจยูยู่ทานบ้ายูซีใชยัาทาั้นแต่ยู่ซีซะหน่เนน่ะไปอ้วเจอุดมเหยี่ยวนอเซเนอรนหอเล่นที่อยู่อ้มหัวลาตนะจนนะเลืออุ้มหัวลาต้นะนดนอตาเจอยู่มวัดเนอตานะ nó mới cho nó là cho nó Trao đi nó nè Trao nó chạy nhìn tao nhìn xa chạy trao Mù nó nè À nhấn tự xí xí nè Cho nó chạy mắt mà mới trao đi nó nè À đi nó chạy dưới cho mù uống nó nè Ở trong dưới nó là tao Ở trong nó là tao Dù ôm mùa là tao nè Cho nó nè À uống mùa là tao nè đi nó nè Cô trao nó tao nè Chạy dùng mùa cho cheese nó tao nè cho cheese ta chơi nhất là you see na you see tao you tao na you see chơi tao chơi nó chơi nên mình cheese na okay, đi nó à cũng nó cheese tao dùng cho tao cheese na chỉ chơi nhiều tao chơi chỉ cho nên tao là tao đi nó chơi cho một chú na nó na chơi của cho một chú bé sai nè tao của và ta lão đây bé một chú cái đi nó nè chơi mất chú cho là tao hầu lúm bọt ốp đi nó na อ่าหม้อเราหมาอบนาเจกูจะาหม้อน้อเจ้าเรอบเน้อแฉะแฉเนื้อ่าดีจานะเปิดจานะเปิดก่อนเปิดก่อนปึ๊บอ่าลีโนเะเจต่อโอประมาณน er ี like s cool. <S mm ้แะแปนาทีปลนาทีสตาวนะลนเนาแชต่อต่อต่ออบนาะประมาณนี้เปลนาทีจะชีสเน่าลายตาเจน้าตานะลินเนะนั่นะเจ จะจะชีสละลายลนนเจเชียแนะ่จิกะชอบล้หอมชีสมากนะจุ๊จหอมเออจ,จุ้จจะชีสนะนะเนจอยู่ละเม้ออ่าน่ตอนะี้ชายนให้เป็นิ๊การิจาเนะ้น้แนะ่ไปจอ๋อ,อขนมปังแซนด์วิชพิซซ่านะจงนะ่จะนืนิกาชอบ,นะบไล้เน่จะกุร้อนลาป็นโอเกน้อเคจิ๊กุร้อนลาเด่น้อเ,นะอเ,ไ,เไ,ไปชายนะน์กูยลลาลาินโน กรอบชาขนมปังกรอบๆชีสเยิเ้ยมๆนิ้มนน่านะว้าวว้าวนน่านะเชเชอร่อยมากชีสย,ดดยดืดๆดดนโนนะนี่ไงดิโนน่านะเดี๋ยวจะกินให้ดูนน่านะเชเชชีสย,ดดยดืดๆดดนโนนะอร่อยมากดิโนน่าจนะิกกะช็อปปลวนะว้า โอเคเจนี่เนาะนะเจนั้นถึงยากกูลิคลิปวิดีโอเนาะเจปากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามจุกูเนาะใช้จิกกาชับแล้วนะเจคลิปนาจะชินจีดีนาสนะ